อยู่ให้โลกเราเนี่ยมันดีขึ้น อย่า ศาสนานี่มันอยู่เหมือนเดิมนะมันไม่เปลี่ยนแปลง มีแต่จิตใจคนเรานี่นะที่มันต่ำลงต่ำลง อาตมาพระอาจารย์โกไสยหรือพระอาจารย์เดือนเศรษฐีจันทปิโช ก็มีญาติโยมก็ถามทางพระอาจารย์ว่า ได้ดู อาจารย์ ตื่นธรรม ไหม อาตมาก็เลยว่าแกก็สวดเองอยู่นะ สอน ให้ญาติโยมที่พระเราเนี่ย พระภิกษุเราไม่สามารถที่จะกล่าว หรืออาจจะกล่าวได้แต่ ยังสร้างความศรัทธาให้แก่บุคคลที่ยังไม่รู้ให้รู้ตามได้ ไม่ว่าเราจะศึกษาอะไรก็แล้วแต่ จะเป็นวินัย จะเป็นตำรับตำรา หรือการปฏิบัติ ในการสั่งสอนของพระภิกษุสงฆ์นี่ก็ ในสอนในรูปแบบหนึ่ง ถ้าคนเราตั้งใจในการสั่งสอนญาติโยมโดยไม่ใช้หลัก ของ อคตินะ เราฟัง ให้ได้ยิน ตามองสัมผัส ทุกอย่างในโลกนี้เนี่ย ล้วนเกิดขึ้นตั้งไว้ระดับไป พระพุทธศาสนาของเราเนี่ย สอนเรื่อง ความทุกข์ อ่าเกิดมาก็ทุกข์ เจ็บก็ทุกข์แก่ก็ทุกข์ แม้แต่ความตายก็ยังเป็นทุกข์อยู่ร่ำไป อ่าทางพระอาจารย์นี่ก็ไม่ได้ขัดแย้ง ส่วนคำสอนเราก็เอาคำสอนที่ดีๆ ในการสั่งสอน อ่า อย่างโยมเบียร์นี่ แกก็สอนในสิ่งที่พระเราเนี่ยไม่สามารถที่จะ กล่าว ได้เต็มปาก คือพระเราเนี่ยเราจะต้องปฏิบัติ อ่า ปฏิบัติในคองที่ถูก ตามหลักที่พระพุทธเจ้าท่านทรงบัญญัติ ไว้หลายๆอย่าง อ่าเราไม่ต้องไปอิจฉา ว่า ฆราวาสนี้เก่งกว่าเราการสั่งสอน ศาสนาพุทธเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมีแต่ว่าพระภิกษุอย่างเดียว ซึ่งในปัจจุบันนี้ในสายของหินยาน หรือที่เรียกในปัจจุบันว่าเถรวาท เรามีแค่ พุทธบริษัท แค่สามเองนะ เพราะว่าหนึ่ง มันหายไปแล้ว ที่จะบอกว่ามีพุทธบริษัททั้งสามนี่ก็เพราะว่าหนึ่ง เราไม่มี สามเณรี หรือภิกษุณี แต่ปัจจุบันนี้ไปกล่าวว่านี่เรามีแม่ชีแม่ชีไม่ได้อยู่ในข้อข่ายนะ ถ้าจะเป็นแม่ชีได้เนี่ย เมื่อปฏิบัติครบ ที่พระพุทธเจ้าท่านบัญญัติไว้เนี่ยก็สามารถบวชเป็นภิกษุณีได้ แต่ประเทศไทยของเราเนี่ย ไม่มี จ้ะบอกว่าทำไม่ได้ มันหายสาบสูญไปนานแต่จริงมันไม่ได้หายสาบสูญไปนานดอกแต่มันเป็นความเห็นแก่ตัวของ พระภิกษุ ของเราเอง อ่าเอาเราก็ย้อนกลับมา อย่าง โยมเบียร์หรือ คนตื่นธรรมเนี่ยสอนเนี่ย ก็ถูกในหลักของพระพุทธศาสนานะคือเราต้องพูดความเป็นจริง อ่าเราไม่ต้องการให้ คือไม่ต้องการบังคับใครนะว่าจะฟังหรือไม่ฟัง แต่เหตุผลที่แกเอ่ยมาเนี่ยโอเค นะโอเค คือ โยมสอนในหน้าที่ของโยมโยมพูดในหน้าที่ของพระองค์แล้วก็ผ่าแบบผ่าขวัญซี่ พระพุทธเจ้าท่านสั่งสอน สาวกลูกศิษย์ พระภิกษุสงฆ์ในยุคนั้น ได้กล่าวว่า ทุกรอานนท์ ซึ่งปัจจุบันนี้ท่านเป็นพระอรหันต์นะ ก็จะเรียกว่า อรหันต์อานนท์ เราจะเป็น เหมือนช่างปั้นหม้อ คือจะปั้นไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะมีรูปร่างจะบีบดินเหนียวปั้นให้มันเป็นหม้อ เราจะ ขนานและขนานอีก จนพระภิกษุสงฆ์ที่อยู่ในสาวก ทั้งหลายเนี่ย เดิน ตามทางที่พระพุทธเจ้า บัญญัติไว้ แล้วก็ปฏิบัติตามเหมือนพระองค์ อ่าซึ่งทางพระอาจารย์นี่ก็ ฟังหลายแขนงนะว่าพระเราเนี่ย เราเป็นผู้ปฏิบัติเราก็ควรจะยกตัวเองให้สูงขึ้น สูงขึ้น มันจะดีกว่าที่เราจะต้องมานั่งจับผิดว่าคนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนั้น อืมพระเรานี่ก็ทำหน้าที่ของตัวเอง อ่าฆราวาส พูดในสิ่งที่เกิดขึ้นความเป็นจริงทางพระอาจารย์ก็ไม่ได้สายของพุทธวจนะนะ แต่การปฏิบัตินี่มันเหมือนกัน เพราะทุกอย่างเนี่ย ก็จะกลับไปสู่ สิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านรู้ ก็ บางทีเราฟังไปฟังมานี่ทางพระอาจารย์นี่ก็อยากให้เราลดทิฏฐิ มองดูไม่ต้องปิดฉาว่าใครจะโด่งใครจะดัง พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้สนใจเรื่องนี้ ท่านสอนเรื่องความทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย มันเป็นสัจธรรมจริงๆก็ขอให้พวกท่านเนี่ยจงลิ ละลิถิ ทิฏฐินะ ของตัวเองให้ลดลง อ่าเพราะว่าคนเรานี่ ก็มีชีวิตไม่เกิน ร้อยสองร้อยปีหรอก หรืออาจจะต่ำกว่านั้นอีก อ่าก็ อยู่ให้โลกเราเนี่ยมันดีขึ้น อ่า ศาสนานี่มันอยู่เหมือนเดิมนะมันไม่เปลี่ยนแปลง มีแต่จิตใจคนเรานี่นะที่มันต่ำลงต่ำลง วันนี้ทางพระอาจารย์ก็มาพูดกล่าว จ้ะ พระพุทธศาสนาตำรับตำราไหน ไม่ต้องเชื่อ ในโลกนี้เนี่ยทุก ตำรับตำราคัมภีร์อะไรก็แล้วแต่อยู่ที่การปฏิบัตินะ จะ ปฏิบัติเพื่อให้รู้มีเหตุผลพิจารณา แล้วก็เพื่อละ ละกิเลสตัวเรานี่แหละ จะจะขึ้นไปที่ไหนก็แล้วแต่หรือจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทำให้ใจเราสบาย อย่าให้มันทุกข์ ถ้าเรามัวแต่ทุกข์ ชีวิตก็หาความสุขไม่ได้ เราเป็นผู้ปฏิบัติเราก็ควรจะยกตัวเองให้สูงขึ้น สูงขึ้น มันจะดีกว่าที่เราจะต้องมานั่งจับผิดว่าคนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนั้น อืมพระเรานี่ก็ทำหน้าที่ของตัวเอง อ่าฆราวาส พูดในสิ่งที่เกิดขึ้นความเป็นจริงทางพระอาจารย์ก็ไม่ได้สายของพุทธวจนะนะ แต่การปฏิบัตินี่มันเหมือนกัน เพราะทุกอย่างเนี่ย ก็จะกลับไปสู่ สิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านรู้ ก็ บางทีเราฟังไปฟังมานี่ทางพระอาจารย์นี่ก็อยากให้เราลดทิฏฐิ มองดูไม่ต้องบิดฉาว่าใครจะโด่งใครจะดัง พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้สนใจเรื่องนี้ ท่านสอนเรื่องความทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย มันเป็นสัจธรรมจริงๆก็ขอให้พวกท่านนี่จงลิ ละลิถิ ทิฏฐินะ ของตัวเองให้ลดลง อ่าเพราะว่าคนเรานี่ ก็มีชีวิตไม่เกิน ร้อยสองร้อยปีหรอก หรืออาจจะต่ำกว่านั้นอีก อ่าก็ อยู่ให้โลกเราเนี่ยมันดีขึ้น อ่า ศาสนานี่มันอยู่เหมือนเดิมนะมันไม่เปลี่ยนแปลง มีแต่จิตใจคนเรานี่นะที่มันต่ำลงต่ำลง วันนี้ทางพระอาจารย์ก็มาพูดกล่าว จ้ะ พระพุทธศาสนาตำรับตำราไหน ไม่ต้องเชื่อ ในโลกนี้เนี่ยทุก ตำรับตำราคัมภีร์อะไรก็แล้วแต่อยู่ที่การปฏิบัตินะ จะ ปฏิบัติเพื่อให้รู้มีเหตุผลพิจารณา แล้วก็เพื่อละ ละกิเลสตัวเรานี่แหละ จะจะขึ้นไปที่ไหนก็แล้วแต่หรือจะทำอะไรก็แล้วแต่นี่ ทำให้ใจเราสบาย อย่าให้มันทุกข์ ถ้าเรามัวแต่ทุกข์ ชีวิตก็หาความสุขไม่ได้ เจริญพร